ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังออกโรงเผยแมนยูไนเต็ดทำทุกวิถีทางหมายกระชากอองตวนเซเมนโยกองหน้าทีมบอร์นมัธมาเสริมทัพทั้งเสนอจ่ายค่าแรงอย่างงามพร้อมมอบตำแหน่งกองหน้าให้ลงสนามแต่นักเตะยังหวังเซ็นสัญญากับแมนซิตี้มากกว่าเซเมนโยสตาร์ทีมชาติกาหน้าได้รับความสนใจจากหลายทีมในพรีเมียร์ลีกเนื่องจากเขามีค่าฉีกสัญญาที่สามารถย้ายออกจากทีมเดอะเชอรี่ได้ในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมโดยท้ายที่สุดเหลือแค่สองทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ที่เปิดศึกแย่งชิงตัวเขาก่อนหน้านี้สเปอร์ติดต่อไปหาดาวยิงวัย ยี่สิบห้า ปีเช่นกันแต่ถูกนักเตะปฏิเสธย้ายไปร่วมทีมตราไก่ขณะที่ลิเวอร์พูลแสดงท่าทีไม่คิดจ่ายตลาดแม้จะขาดอเล็กซานเดอร์อีซักที่บาดเจ็บรวมถึงโมซาลาห์ที่ผละไปเล่นให้ทีมชาติในรายการแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนอกจากนี้เชลซีที่กระโดดร่วมวงชิงตัวนักเตะเป็นรายล่าสุดกลับลำอย่างรวดเร็วในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเนื่องจากตระหนักว่าสโมสรมีนักเตะตัวรุกล้นทีมแล้วจึงทำให้เหลือแค่แมนซิตี้กับแมนเต็ดที่พร้อมเซ็นสัญญากับเขาโดยสื่อยืนยันว่าเรือใบสีฟ้าเป็นทีมที่ได้เฮเนื่องจากเซเมนโยเล็งย้ายไปคว้าแชมป์รายการแรกในชีวิตของตัวเองกับถิ่นเอติฮัดสเตเดียมต่อกรณีที่ผีแดงพลาดได้เป้าหมายโรมาโน่เผยเมื่อ ยี่สิบสี่ ธันวาคมว่าทีมดังค่ายโอลด์แทฟฟอร์ดพยายามอย่างหนักที่จะโน้มน้าวดาวยิงแอฟริกันทั้งพร้อมจ่ายค่าแรงอย่างงามแถมเสนอให้เขาเล่นเป็นกองหน้าด้วยแต่นักเตะมีใจให้แมนซิตี้แมนซิตี้เชื่อว่าพวกเขาชนะการแย่งตัวที่บ้าคลั่งนี้แมนยูไนเต็ดแสดงปฏิกิริยาว่าเราจะพยายามอย่างดีที่สุดโรมาโน่เผยใน YouTube แมนยูไนเต็ดทุ่มเททุกอย่างทั้งในแง่แท็กติกและการเงินแมนยูไนเต็ดเสนอเงินอย่างบ้าคลั่งให้กับเซเมนโยพวกเขาพร้อมเปลี่ยนระบบการเล่นเพื่อต้อนรับเซเมนโยแต่รูเบน อโมริมย้ำชัดว่าเขาต้องการแค่นักเตะที่ต้องการสวมเสื้อของแมนยูไนเต็ดเท่านั้นเราไม่ต้องการนักเตะที่ไม่มีใจ อย่างซัมเมอร์ก่อนกับวิกเตอร์โยเคเรสยูไนเต็ดยอมรับว่า game over ที่พวกเขาไม่มีเกมแชมเปี้ยนลีกแต่นักเตะเลือกเล่นเกมแชมเปี้ยนลีกโรมาโน่เสริมต่อว่าผมขอบอกคุณถึงบทสนทนาระหว่างแมนเต็ดกับอองตวนเซเมนโยมันชัดเจนว่าพวกเขายอมแม้กระทั่งเปลี่ยนระบบเพื่อต้อนรับอองตวนเซเมนโยสู่สโมสร ดังนั้นเซเมนโยจะไม่ต้องเล่นเป็นวิงแบ็กไอเดียของแมนเต็ดคือการเปิดประตูสำหรับระบบที่แตกต่างให้เซเมนโยเล่นอยู่ข้างหน้าแต่แม้จะทุ่มเงินอย่างเต็มที่โดยเฉพาะเมื่อวานเพื่อพยายามคว้านักเตะและพยายามหาแท็กติกที่ดีที่สุดพวกเขาก็ยังไม่ได้รับไฟเขียวจากเซเมนโย แดนกอสลิงอดีตมิดฟิลด์พรีเมียร์ลีกกล่าวว่าคอบบี้ไมนูดาวรุ่งค่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังทำผลงานได้ไม่ดีพอที่จะได้ลงเป็นตัวจริงให้กับสโมสรในฤดูกาลนี้ความหวังที่จะติดทีมชาติไปฟุตบอลโลกของดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีรายนี้เริ่มริบหรี่ลงหลังจากไม่ได้รับโอกาสลงเล่นมากนักภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมทำให้เกิดกระแสคาดการณ์ว่าเขาอาจต้องย้ายออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดในเดือนมกราคมไมนูลงเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไปเพียงหลัก สองร้อย นาทีนิดๆเท่านั้นโดยดูเหมือนว่าอโมริมจะเชื่อว่าเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับคู่ในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของเขา นักเตะจากอะคาเดมี่รายนี้ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเพียงครั้งเดียวในฤดูกาลนี้ในศึกคาราบาวครับ ซึ่งเขาลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีในเกมที่พ่ายแพ้ต่อกริมสบี้ทาวน์ไปแบบหักปากกาเซียน ทั้งสวรรค์ เขาควรอยู่ต่อและต่อสู้เพื่อตำแหน่งของเขา กอสลิงกล่าวในรายการทรานเฟอร์โชว์ของสกายสปอร์ต คุณอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับนักเตะที่จะออกจากยูไนเต็ดทุกคนอยากย้ายไปสโมสรที่บริหารจัดการได้ดีกว่า แต่ไม่เลย คุณอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ทำหน้าที่ของคุณให้ดีสิ เห็นได้ชัดว่าเขายังทำผลงานได้ไม่ดีพอในสนามฝึกซ้อม เพราะรูเบน อาโมริมไม่ได้เลือกเขาเพราะบุคลิก หรือจากปากคนอื่นๆ แต่เขาทำผลงานได้ไม่ดีพอที่จะคู่ควรกับตำแหน่งนั้น เรื่องมันก็ง่ายแค่นั้น ถ้าคุณไม่ทุ่มเทอย่างเต็มที่ทุกวันคุณก็จะไม่ได้ลงเล่น ใช่มีการแข่งขันแย่งตำแหน่งกับบรูโน่ แฟร์นันด์ แต่ก็ยังมีตำแหน่งอื่นๆอีกยังมีตำแหน่งของคาเซมิโร่เขาเคยไม่ได้ลงเล่น แต่เขาตั้งใจฝึกซ้อมอย่างหนัก ผลงานของเขาดีขึ้น ร่างกายของเขาก็ดีขึ้น ซึ่งผมก็ยังไม่คิดว่าเขาคือคำตอบที่ใช่ และไมนูสามารถแข่งขันกับเขาได้ เขายังสามารถเล่นในตำแหน่งที่สูงกว่าได้ด้วย แต่เห็นได้ชัดว่าเขาทำผลงานได้ไม่ดีพอ ในแต่ละวันที่จะทำให้รูเบน อโมริมเชื่อมั่น รูเบน อโมริมยอมรับว่าเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ที่จะหาคนมาแทนบรูโน่ แฟร์นันด์ได้แบบเต็มตัว แต่ได้ท้าทายผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ทุกคนก้าวขึ้นมาช่วยเติมเต็มช่องว่าง ยามที่ไม่มีกัปตันทีมคนสำคัญ บรูโน่ต้องพักราวหนึ่งเดือนจากอาการเจ็บแฮมสตริงที่เกิดขึ้นในเกมแพ้แอสตันวิลล่าเมื่อวันอาทิตย์ และเป็นหนึ่งในผู้เล่นถึง เจ็ด คนที่จะพลาดเกมบ็อกซิ่งเดย์กับนิวคาสเซิลที่โอลด์แทฟฟอร์ด คอบบี้ไมนู มัตไทเดลิก และแฮร์รี่ แม็กควายต่างก็เจ็บเช่นกัน ขณะที่ไบรอัน เอ็มเบอโม อามาเดียโล และนูสแซร์ มาซราอุย เดินทางไปเล่นแอฟริกันคัพออฟเนชั่น นี่ถือเป็นการพักยาวครั้งแรกของบรูโน่ในรอบ หก ปีที่อยู่กับยูไนเต็ด ตลอดระยะเวลานั้นเขาเคยพลาดเกมเพราะอาการเจ็บไปแค่ สอง นัดและอีก หนึ่ง นัดเพราะป่วย อโมริมยังมองแง่ดีเดียวของเรื่องนี้คือมันจะทำให้เพื่อนร่วมทีมต้องแบกความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีใครแทนบรูโน่ได้ แต่ผมบอกนักเตะตอนเช้าแล้วว่าเราต้องมองในด้านดี ถ้ามีด้านดีให้มองนะ นั่นคือหลายคนต้องก้าวขึ้นมา อโมริมกล่าว เรารู้ดีว่าเราไม่สามารถพึ่งพานักเตะคนเดียวได้ทุกอย่าง บางครั้งเราพึ่งบรูโน่ทั้งเรื่องการจัดระเบียบเกมและการสร้างสรรค์ เขาเข้าใจทุกตำแหน่งในสนาม คอยใส่ใจทุกรายละเอียด ทุกลูกตั้งเตะ เวลาเปลี่ยนตัวเขาคือคนที่บอกเพื่อนว่าต้องยืนตรงไหน มันไม่ใช่แค่เรื่องเกมรุกแต่ในจังหวะเซตพีซเขาคือคนจัดระเบียบทีม และนี่เป็นโอกาสสำคัญให้ทุกคนก้าวขึ้นมา เราเสียทั้งบรูโน่ในลูกตั้งเตะรวมถึงไบรอันและอามัดด้วย นี่กระทบทีมอย่างมากมันเป็นโอกาสของนักเตะคนอื่นที่จะลุกขึ้นมาแสดงภาวะผู้นำที่เราต้องการจากลีซาโดมาร์ติเนซ ลุค ชอว์ หรือคนอื่นๆ เราต้องการให้หลายคนเป็นผู้นำมากขึ้น เพราะเรื่องแบบนี้สามารถเกิดกับบรูโน่ได้ แม้จะไม่ใช่เรื่องปกติ แต่ก็เกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นนี่เป็นโอกาสสำคัญของคนอื่นๆ ปัญหาการบาดเจ็บทำให้อโมริมต้องส่งดาวรุ่งอย่างแจ็คเฟลเชอร์และเซเลซี่ลงสนามในเกมพบวิลล่า และกุนซือยูไนเต็ดยืนยันว่าทีมยังรับมือสถานการณ์ได้ ผมมั่นใจว่าเราสามารถชนะได้ทุกเกมเขากล่าวเสริม แน่นอนว่าเรามีปัญหาแม้จะขาดผู้เล่นหลายคนในตอนนี้ ผมยังเชื่อมั่นในทีมและเชื่อว่าเราชนะได้ทุกเกม มันยากขึ้นก็จริงแต่ผมเชื่อใจนักเตะของผม ถ้าเรามีสมาธิจริงๆเราจะชนะได้ เรายังมีนักเตะคนอื่นๆและบางทีเราต้องลองเล่นในรูปแบบที่แตกต่างไปบ้าง ผมคิดว่าแจ็คเฟรชเชอร์ทำได้ดีมากกับวิลล่า และเมื่อมีโอกาสแบบนี้เราก็ต้องเปิดพื้นที่ให้แจ็คและเด็กคนอื่นๆ เราจะหาวิธีแก้ปัญหาเพื่อเล่นต่อไป ชวดบูให้แมนยูเก้านัด เช็คผลลัพธ์ผีแดงเกมพรีเมียร์ลีกไร้บรูโน่บัญชาการ บรูโน่ แฟร์นันด์กองกลางทีมชาติโปรตุเกสพลาดการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกให้แมนเต็ดแค่เก้านัดเท่านั้นจากปัญหาบาดเจ็บ ติดโทษแบนล้มป่วยและถูกจับให้พัก นับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข่งกับผีแดงเมื่อเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ หลังบุกไปแพ้แอสตันวิลล่าด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง เป็นอันแน่นอนว่าแฟร์นันด์จะพลาดการลงสนามอีกรอบ ราวหนึ่งเดือนหลังมีปัญหาที่เอ็นต้นขาด้านหลัง ต่อการปราศจากจอมทัพคนสำคัญย่อมทำให้เป็นที่มองกันว่าปีศาจแดงจะลำบากหนักเนื่องจากสตาร์เลือดฝอยทองเปรียบได้กับเดอะแบกของทีมตัวจริงเสียงจริง อย่างไรก็ดีความจริงจะเป็นเหมือนที่เราคิดเอาไว้หรือไม่คงต้องย้อนอดีตไปส่องดูผลลัพธ์ทั้งเก้านัดของแมนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกที่พวกเขาต้องลงสนามโดยปราศจากหัวใจสำคัญวูฟหนึ่ง แมนยูไนเต็ดสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด โอเล่กุนนาโซชาพาทีมแมนเต็ดลงเล่นเกมปิดซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด แมตช์บุกไปเยือนรังโมลินิวส์กราวของทีมหมาป่า ในซีซั่นที่ว่าผีแดงคว้าอันดับรองแชมป์พรีเมียร์ลีกแถมเป็นทีมแรกถัดจากอาร์เซนอลชุดไร้พ่ายที่ลงเล่นตลอดซีซั่นโดยไม่แพ้เกมเยือนเลยแม้ส่วนใหญ่ในระยะนั้นจะเป็นการเล่นแบบปิดประตูแอนโทนี อีแลงกาประเดิมซัดเม็ดแรกของเกมได้อย่างรวดเร็วตั้งแต่นาทีที่ สิบสาม ก่อนที่ควรมาต้าจะยิงลูกโทษไม่พลาดในช่วงทดเวลาของครึ่งแรกอย่างไรก็ดีเกมที่ว่าแฟร์นันถูกจับให้พักเพื่อลงเล่นเกมชิงชนะเลิศยูโรปาลีกแต่โชคร้ายที่ผีแดงไม่สมหวังเนื่องจากพวกเขาพ่ายการดวลลูกโทษให้กับทีมบียาร์เรอัลของกุนซืออูไน เอเมรี่ แมนยูไนเต็ดสาม เบอร์ลี่หนึ่ง ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด การสะสมใบเหลืองส่งผลให้แฟร์นันติดโทษแบนจนพลาดเกมบุกไปเยือนเบอร์ลี่ในนัดสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แม้ลาฟลังนิกจะคุมทีมแทนโซชาที่โดนปลดแต่แมนเต็ดสามารถบุกไปกำชัยเหนือเดอะคาร์เลตได้อย่างยอดเยี่ยมผีแดงได้สองประตูจากสกอตแม็กโทมเนและคริสเตียโนโรนัลโดในช่วงครึ่งแรก โดยระหว่างนี้เบนมีสกัดบอลเข้าประตูตัวเองเพิ่มให้ทีมเยือนอีกเม็ด ก่อนที่อารอนลินนอนจะตีไข่แตกไม่ให้อาคันตุกะคว้าคลีนชีท แมนยูไนเต็ดสาม สเปอร์สอง มีนาคม สองพันยี่สิบสอง ปัญหาล้มป่วยทำให้แฟร์นันชวดลงเล่นให้แมนเต็ดแมตช์ต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง แม้จะขาดกองกลางตัวกลั่นแต่ผีแดงเก็บสามแต้มได้จากการกดแฮตทริกของโรนัลโดที่ช่วยให้ทีมกำชัยเหนือไก่เดือทองของกุนซืออันโตนิโอคอนเต้ชัยชนะเกมนี้ส่งผลให้เรดเดวิลรั้งอันดับท็อปโฟร์ได้แต่สุดท้ายพวกเขาจบซีซั่นในอันดับหกขณะที่ทีมเมืองหลวงซิลอันดับสี่ได้สิทธิ์ร่วมบู๊ถ้วยแชมเปี้ยนลีกแอสตันวิลล่าสาม แมนเต็ดหนึ่ง พฤศจิกายน สองพั ยี่สิบสอง จากการได้ใบเหลืองในช่วงทดเวลาเกมเฝ้าบ้านชนะเวสต์แฮม หนึ่งต่อศูนย์ ทำให้แฟร์นันด์ติดโทษแบนนัดบุกไปเยือนวิลล่าพาร์คจากการสะสมใบเหลืองครบ ห้า ใบ แม้ในหลายๆเกมการขาดดาวเตะเลือดไฟทองจะไม่เป็นปัญหาของผีแดงแต่ไม่ใช่นัดนี้ และที่สำคัญเอเมรี่อีกแล้วที่เอาชนะแมนเต็ดในยุคของเอริกเทนฮากได้สำเร็จ จนทำให้เรดเดวิลบุกมาพ่ายสิงห์ผงาดเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี ลิเวอร์พูล ศูนย์ แมนเต็ด ศูนย์ ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม คริสตัลพาเลซ สี่ แมนเต็ด ศูนย์ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ แมนยูเต็ด ศูนย์ อาร์เซนอล หนึ่ง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ แมนยูเต็ด ศูนย์ นิวคาสเซิล สอง ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ เบรนท์ฟอร์ด สี่ แมนเต็ด สาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ แมนยูเต็ดในยุคของอโมริมแพ้เกมพรีเมียร์ลีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากไม่มีแฟร์นันด์อยู่ในสังเวียนแข้ง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ